น้ำใจให้น้องนักเรียนนะครับ โครงการนี้ก่ำลังเริ่มครั้งแรกนะครับ โดย นะครับ จากเต็นท์รถนะครับ ป้อน้อยทอนนะครับ แฮนเล็กนะครับ ปาละ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะหื้อคนนักๆ กองทุนตี้เฮามีอยู่มาแบ่งๆ กั๋นเนาะ น้องๆ แบ่งกั๋นไปก่อนนะครับ ครั้งนี้อาจจะได้
มีส่วนร่วมนะครับ ครั้งนี้ก็อย่างตี้สารวัตรว่าครับว่าอาจจะเข้ามา โอกาสต่อไปน้องๆ อาจจะได้รับทุนการศึกษา
นะครับ จากโรงเรียนไหนลูก ธีรพร และเด็กหญิงรัตนาครับ อยู่ข้างหน้าเลย ซ้าย ซ้าย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับ จะได้เหมือนกันนะครับ ครับ ที่สวยงามมากนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับ เดี๋ยวขอบันทึกภาพแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ครับ กลับนั่งที่เดิมครับ ท่าน
หนึ่ง สอง
ครับ ผมจะเอาไปการใช้จ่ายการเรียนก็การที่
ก็ความจริงแล้วนะครับ ก็ที่จัดขึ้นมาครั้งนี้นะครับ เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกนะครับ พวกเราก็คณะชมรมเต็นท์รถมือสองเชียงคำก็ได้คิดกันขึ้นมาว่าจะจัดทุนการศึกษาให้น้องๆ นะครับ ก็ซึ่งก็คิดกันมาไม่นานนะครับ เราก็ประชาสัมพันธ์เฉพาะในกลุ่ม แล้วโอกาสต่อไปเนี่ย ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งเนาะ เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ท่านเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้นะครับ เพราะว่าให้เป็นทุนการศึกษากับน้องที่ด้อยโอกาส บางคนก็พ่อแม่นะ เป็นฐานะที่ยากจนประมาณนี้นะครับ เราก็จะคัดกรองจากคุณครูโรงเรียนต่างๆ ในเขตพื้นที่อำเภอเชียงคำ แล้วก็อำเภอใกล้เคียงแถวนี้นะครับ ที่เขาเห็นการประชาสัมพันธ์ของเราในกลุ่มไอ้เต็นท์รถค้ารถมือสองของชาวเชียงคำที่รวบรวมกลุ่มกันได้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเราก็อยากจะให้ทุนการศึกษาเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าขาดการประชาสัมพันธ์ แล้วก็เวลาระยะสั้นไป ในโอกาสต่อไป เราหวังว่าเราจะได้รับโอกาสและการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ท่านนะครับ ถ้าต่อไปถ้ามีอีกก็คิดว่าคงจะดีแล้วก็จะได้มากกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ